การสอบแบบ1เฟสที่ผมคิดว่าดีที่สุดในตอนนี้นะครับ กับกองทุน Blueberry Funded การสอบแบบ1เฟสนะครับหรือการสอบแค่ครั้งเดียวเนาะผมเนี่ยก็ได้เปรียบเทียบนะครับแล้วก็ดูมาหลายๆกองทุนเนาะเพื่อนๆซึ่งผมคิดว่านะครับปัจจุบันเนาะเพื่อนๆในช่วงสิ้นปีของปี 2025 เนี่ยผมได้มองเห็นถึงข้อดีนะครับของการสอบแบบ1เฟสของทางกองทุนเขานะครับส่วนดีตรงไหนนะครับแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจมากกว่ากองทุนอื่นๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปรับชมในคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมเนาะเพื่อนๆตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงสิ้นปีนะครับวันนี้ผมจะมีอะไรมาแจกเพื่อนๆแล้วกันนะครับก็รับฟังคลิปนี้ให้จบเนาะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมจะบอกรายละเอียดกฎกติกาการรับรางวัลกันแล้วกันนะครับ การสอบแบบ1เฟสกับกองทุน Blueberry Funded นะครับเพื่อนๆมันน่าสนใจตรงไหนแล้วก็ มันดีตรงไหนนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมจะพูดถึงรายละเอียดการสอบแบบ1เฟสก่อนละกันนะครับการสอบแบบ1เฟสนะครับเพื่อนๆคือการที่เราเนี่ยสมัครสอบนะครับแล้วก็ทำ Profit Target หรือเป้ากำไรเนี่ยจนถึงเป้าหมายนะครับแล้วก็ผ่านเนี่ยเราสอบแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเนาะเพื่อนๆโดยปกติทั่วไปแล้วนะครับการสอบกองทุนเนี่ยเราจะต้องสอบถึง2ครั้งนะครับก็คือการประเมินผลแบบ2ครั้งเนาะเพื่อนๆแต่รูปแบบการสอบแบบ one step นะครับ one step evaluation เนี่ยก็คือเป็นการประเมินผลแบบรอบเดียวนะครับทำกำไรแค่ 10% นะครับเราก็จะได้รับเงินทุนทันทีนะครับหลังจากที่เราผ่านนั่นก็คือการสอบแบบ1เฟสเนาะอันนี้น่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับ กองทุนต่างๆนะครับการสอบแบบ1เฟสเนี่ยเขาจะมีราคาที่แพงนะครับเนาะแล้วก็2นะครับก็คือ Max Drawdown Type นะครับรูปแบบ Drawdown เนี่ยส่วนมากแล้วนะครับจะเป็น Trailing Drawdown หรือการติดลบที่เลื่อนตามกำไรนะครับแต่สำหรับกองทุนนี้แน่นอนว่า Max Drawdown Type นะครับเป็น Static เนาะอันนี้ข้อดีเลยนะครับอ่ะ ในเมื่อถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาลงรายละเอียดกันนะครับสำหรับกองทุนนี้เนาะว่ามันน่าสนใจและมันดีตรงไหนนะครับเริ่มจาก Account Size นะครับเพื่อนๆ1 step นะครับจะมี Account Size อยู่6 Account Size นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ 5,000 ดอลลาร์นะครับ 10,000 25,000 50,000 100,000 จนไปถึงพอร์ต 200,000 ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้อดีก่อนเลยนะครับเริ่มจากราคานะครับเพื่อนๆตั้งแต่พอร์ตเล็กเนาะ 5,000 ดอลลาร์นะครับ จะ start trading อยู่ที่ 40 ดอลลาร์เท่านั้นเอง อันนี้ยังไม่รวม discount code นะครับ พอร์ต 50,000 นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 40 ดอลลาร์ พอร์ต 10,000 อยู่ที่ 75 เท่านั้นเองเนาะเพื่อนๆ แล้วก็เนี่ยรายละเอียดตามนี้เลยนะครับ 100,000 อยู่ที่ 550 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็พอร์ต 200,000 เนี่ยจะอยู่ที่ 1,100 ดอลลาร์ ถ้าใส่โค้ดส่วนลดของผมนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็น TRONFT นะครับ หรือ TronFT นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสามารถลดราคาลงไปอีกได้ 30% กันเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันถูกสักขนาดไหนนะครับ พอร์ต 5,000 นะครับ 40 ดอลลาร์เนี่ยถ้าลด 30% นะครับ จะเหลือแค่ 28 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ ไม่ถึง 900 เนาะเพื่อนๆ พอร์ตสอบเนี่ย แล้วก็สอบแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เราก็จะได้รับเงินทุนจริง 5,000 ดอลลาร์อะไรอย่างนี้นะครับ พอร์ต 10,000 นะครับ 75 ดอลลาร์เนี่ยจะลดเหลือแค่ 52 ดอลลาร์เนาะเพื่อนๆ 25,000 ก็จะลดเหลือ 105 นะครับ 50,000 เนี่ยก็จะเหลือ 192 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็พอร์ต 100,000 นะครับ จาก 550 ดอลลาร์นะครับ ลดลง 30% เนี่ย ก็จะเหลือแค่ 385 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็พอร์ต 200,000 เนาะเพื่อนๆ จาก 1,100 นะครับ พอร์ตใหญ่นะครับ ผมพูดเลยว่าราคาแค่ 770 ดอลลาร์เนี่ย มันน่าจะสุดคุ้มแล้วนะครับสำหรับพอร์ต 200,000 และก็สอบแค่เฟสเดียวเนาะเหลือแค่ 770 ดอลลาร์นะครับเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกฎกันนะครับสำหรับ one step evaluation นะครับหรือการสอบแบบ 1 เฟสเนาะ Profit Target นะครับ เป้าการทำกำไรทำแค่ 10%เพื่อนๆก็จะผ่านนะครับ สอบแค่ครั้งเดียวอันนี้ย้ำเนาะ Max Total Loss นะครับก็คือการตัดขาดทุนสูงสุดนะครับเพื่อนๆ เราสามารถลบได้สูงสุดอยู่ที่ 6%นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ทั่วไปนะครับ เพราะว่าทุกๆกองทุนที่สอบแบบ 1 เฟสนะครับ Max Total Loss จะอยู่ที่ 6%นะครับเนาะไม่แปลกนะครับ อันนี้ Daily Loss นะครับจะอยู่ที่ 4% Profit Share นะครับรับส่วนแบ่งอยู่ที่ 80%นะครับหลังจากที่เราได้รับเงินทุนเนี่ยเราก็จะได้รับส่วนแบ่งกำไรนะครับอยู่ที่ 80%อันนี้ก็มาตรฐานทั่วไปนะครับ Max Drawdown Type นะครับ อันนี้ก็คือผมพูดเลยว่าข้อดีเนาะ เพราะว่าทางกองทุนอื่นๆเนี่ยส่วนมากจะเป็น Trailing Drawdown นะครับStatic เนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับให้เข้าใจง่ายๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราสอบพอร์ต 10,000 เนาะเพื่อนๆ ถ้าเราสอบพอร์ต 10,000 Max Drawdown เป็นคงที่เนี่ยเราจะสามารถติดลบพอร์ตของเรานะครับ จะสามารถติดลบจนไปถึง 9,400 นะครับเพื่อนๆก็คือถ้าเราไม่ลบจนไปถึง 9,400 เนี่ยเราจะไม่ตก แต่ถ้า ดอดาวของเราเนี่ยพอร์ตของเราเนี่ยลดเหลือต่ำกว่า 9,399.99 ดอลลาร์เนี่ยก็แปลว่าเราตกทันทีนะครับ โดยที่ไม่ว่าเราจะทำกำไรได้มากแค่ไหนนะครับ ดอดาวเราก็จะยังคงที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ สามารถลบได้จนไปถึง 9,400 นั่นเองเนาะเพื่อนๆ นั่นก็คือคงที่นะครับ ไม่เลื่อนตามการทำกำไรเนาะน่าจะพอเข้าใจนะครับ นี่คือข้อดีสำหรับ Max Drawdown Type Static นะครับเพื่อนๆ Daily Drawdown Type นะครับก็เป็นปกตินะครับเพื่อนๆก็คือ 4%ต่อวันต่อวันไปนะครับเนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นปกติเนาะ Time Limit นะครับไม่จำกัดเนาะเพื่อนๆไม่จำกัดเวลาสอบเลย ก็คือเราสามารถสมัครสอบนะครับ เราก็สามารถเทรดไปได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะสอบตกหรือกว่าจะสอบผ่านนั่นเองเนาะเพื่อนๆ leverage นะครับก็จะอยู่ที่1ต่อ 30 นะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นคู่เงินเนาะ FX แต่ว่าถ้าเป็นทองคำนะครับโลหะก็จะอยู่ที่1ต่อ 10 แล้วก็คริปโตจะอยู่ที่1ต่อ 2 เท่านั้นเองนะครับอ่ะ leverage น้อยไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเขามีกฎการควบคุมการเทรดอยู่นิดหน่อยเนาะก็ถือว่า ไม่ได้มีผลในการเทรดแต่อย่างใดนะครับ evaluation min trading day นะครับก็คือในช่วงเวลาสอบเนี่ยเขาจะขอแค่วันเทรดของเราก็คือไม่สามารถผ่านได้ภายใน 1 วันนะครับ เพื่อนๆต้องเทรดขั้นต่ำ3วันเนาะจึงจะสามารถผ่านได้เนาะต้องมีวันเปิดเทรดเปิดและปิดนะครับเพื่อนๆเป็น 3 วันเทรดเนาะน่าจะพอเข้าใจนะครับ ส่วน funded min trading day นะครับก็คือ พอร์ตจริงนะครับหรือพอร์ตเงินทุนของเราเนี่ยก่อนที่เราจะถอนได้นะครับเขาขอให้เราเทรดขั้นต่ำ3วันเช่นกันนะครับเนาะส่วนรอบการถอนนะครับเพื่อนๆก็จะอยู่ที่ 14 วันนะครับก็เป็น bi weekly เนาะสำหรับถ้าเราได้พอร์ตมาเนาะ14 วันเราจึงจะสามารถ request payout ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น รอบ cycle ปกติทั่วไปนะครับ Account Copy Trade นะครับสามารถทำได้นะครับ แล้วก็จะมีข้อห้ามเนาะสำหรับคนที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะมาเจาะรายละเอียดเลยนะครับว่าถ้าเราอยากจะสอบ 1 เฟสกับทางกองทุน Blueberry Funded เนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกฎที่เขาห้ามกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเร็วๆเลยละกันนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นกฎที่ถึงเขาไม่ห้ามนะครับ เราก็ไม่ควรทำอยู่ดีนะครับข้อแรกเลยคือ aggressive scalping เนาะเพื่อนๆ ก็คือการ scalping เราควรที่จะถือออเดอร์นะครับมากกว่า 1 นาทีเนาะเพื่อนๆ ถ้าเรากดผิดจริงๆนะครับ เราสามารถกดปิด position ได้ทันทีเนาะมันไม่ผิดกฎร้ายแรงนะครับ แต่ว่ามันไม่ควรที่จะมีเกิน 50%จากออเดอร์ทั้งหมดเนาะอันนี้ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับ 2 one side bet นะครับก็คือการซอยไม้ในรูปแบบฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะเพื่อนๆ หรือทุ่มไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่ควรทำนะครับ 3 martingale คือการเบิ้ลหลอตไปเรื่อยๆนะครับถัวเฉลี่ยเพิ่ม lot เพิ่ม lot size ไปหลังจากที่เราดอดาวนะครับ อันนี้เขาเรียก martingale ไม่ควรทำอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆ 4 all in นะครับก็คือการใช้แบบ full margin นะครับก็คือปล่อยลากจนพอร์ตแตกหรือพอร์ตระเบิดอะไรอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่า all in เนาะเพื่อนๆก็อันนี้ก็ไม่ควรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รูปแบบที่ 5 ก็คือ grid trading เนาะผมก็เคยอธิบายไปแล้วนะครับ ตั้ง pending ไว้เป็นช่องช่องช่องนะครับ แล้วก็แบบเข้าปุ๊บ แล้วก็ TP ปั๊บอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อนๆ ก็ มันก็เป็นอะไรที่ Trader หรือคนเทรดธรรมดาเนี่ยเขาไม่ทำกันอยู่แล้วนะครับ ทั้ง 5 ข้อนี้ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ ควรที่จะรู้อีกหนึ่งกฎนะครับ ก็คือการห้ามใช้ lot size เกินขนาดเนาะก็คือมีตารางมาให้ชัดเจนนะครับเพื่อนๆ ในแต่ละ Account Size นะครับก็จะจำกัดไม่เท่ากันเนาะเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากจะเทรดหรืออยากจะสอบจริงๆนะครับอยากจะเทรดกับทางกองทุนจริงๆเนี่ยต้องรู้กฎนี้ซะก่อนนะครับก่อนที่จะเทรดเนาะเพื่อนๆ อย่างเช่นสมมติว่าผมอยากจะเทรดพอร์ต 50,000 นะครับถ้าผมเทรดทองคำอยู่เนี่ยไม่ว่าผมจะเปิดเทรดยังไงนะครับสไตล์การเทรดผมอย่างไร แน่นอนว่าการเทรดเนี่ยห้ามเปิดเกิน 1 หลอตนะครับต่อเทรดเนาะเพื่อนๆเนาะอันนี้น่าจะพอเข้าใจนะครับพอ 100,000 เนี่ยก็คือห้ามเกิน 2 หลอตอะไรอย่างนี้นะครับไม่ว่าคุณจะเปิดเทรดกี่ออเดอร์นะครับหรือว่าจะเปิดกี่เทรดกี่ครั้งนะครับจำกัดต่อเทรดเนาะห้ามเกินนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ดูได้เลยนะครับพอร์ต 5,000 ห้ามเปิดเทรดเกิน 0.1 หลอตนะครับเนาะสำหรับทองคำส่วน อื่นๆนะครับเราก็สามารถมาดูได้นะครับเนี่ยคู่เงินนะครับเพื่อนๆห้ามเกินตามนี้นะครับตาม Account Size ตามขนาดเนาะเพื่อนๆก็สามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะครับใน FAQ นะครับกฎก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับการสอบแบบ1เฟสนะครับอันนี้ผมก็ฝากไว้เนาะเราสอบทำกำไรแค่ 10% แค่ครั้งเดียวนะครับเราก็จะสามารถรับเงินทุนได้ทันทีนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่อยากจะสอบผ่านไวนะครับแล้วก็สอบง่าย มากขึ้นกว่าเดิมเนาะเพื่อนๆแน่นอนว่ามันสอบง่ายมากกว่า2 step แน่นอนนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็มีพอร์ต 10,000 ดอลลาร์นะครับมาแจกให้เพื่อนๆทั้งหมด 5 รางวัลนะครับเป็น Prime Challenge นะครับหรือการสอบแบบ 2 เฟสกับทางกองทุน Blueberry Funded นั่นเองเนาะเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะโพสต์รูปนี้นะครับเพื่อนๆในเพจ Facebook นะครับเพื่อนๆเนี่ยแค่ทำตามกฎกติกาง่ายๆนะครับตามนี้นะครับสามารถอ่านได้เนาะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ YouTube ที่รับชมอยู่นะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์Facebook นะครับเพื่อนๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเพจ Blueberry Funded Thailand นะครับแล้วก็เพจของผมเองนะครับ Tron Funded Trader เนี่ยแล้วก็มาคอมเมนต์นะครับใต้โพสต์รูปนี้นะครับเพื่อนๆคอมเมนต์บอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้พอร์ตสอบนี้นะครับเพื่อนๆก็พิมพ์มาเลยเนาะแล้วก็แท็กเพื่อนแค่2คนเท่านั้นเองนะครับแท็กชื่อเพื่อนนะครับใครทำตามกฎกติกาครบถ้วนนะครับผมเนี่ยก็จะไล่อ่านคอมเมนต์แล้วก็สุ่มแจกรางวัลผู้โชคดี 5 ท่านนะครับในวันจันทร์ที่ 28 ธันวานะครับเนาะเพื่อนๆผมให้เวลา 8 วันนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะประกาศรางวัลผู้โชคดีเนาะเพื่อนๆก็จะสามารถ รับพอร์ตนะครับในวันจันทร์ที่ 28 แล้วก็สามารถ ไปเริ่มเทรดกันได้เลยเนาะเพื่อนๆถ้ามันไม่ติดวันหยุด ของทางสถาบันการเงินเนาะเพื่อนๆอันนี้ก็พูดไว้ก่อนนะครับ ก็เป็นกฎกติกาง่ายๆนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาตลอดเนาะแล้วก็ร่วมสนับสนุนรับชมกดไลค์กดคอมเมนต์ผมมาโดยตลอดนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ